ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไทนี่เนี่ยน่าจะเป็นแขกรับเชิญ 5 คนแรกของรายการเชื่อชัย
น่าจะ5 ปี up นะคลิปนั้นอะ
นานแต่ว่าน้องไทนี่หน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะ
โอ้ยอันนั้นคือคำชมที่ดีที่สุด
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่เดินเข้ามาแล้วก็เห็นเด็กน้อยกับผู้ชายพี่คิดว่าอ๋อเขาคงเป็นแบบผู้ชายคนนี้คงเป็นเจ้าของร้านที่เรามานั่งคุย
ไม่พี่ชัยเห็นทรงเนี้ยแล้วคิดว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าของร้านฟรุ้งฟริ้งแบบเนี้ยเหรอ
เอาก็คิดว่าเจ้าของร้านนี้มารยาทดีจังเลยบอกให้ลูกสาวไหว้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออน่ารักแล้วก็อ้าว
สามี
แล้วหนูมีลูกแล้ว
มีลูกแล้วหนึ่ง
congratulation ด้วยนะคะไม่เจอน้องนานมากไม่เจอน้องนานมากเอ้ยแต่พี่ถามนิดนึงของไทนี่นี่คือมีแบบธรรมชาติหรือว่ามีแบบ
ใช่ every day อันนี้ไม่ได้ธรรมชาติอันนี้ต้องทำเพราะว่ามีบุตรยาก
อ๋อเออสมัยนี้คนมีลูกยากเนาะ
คือจริงๆไม่อยากไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสมัยนี้หรือเปล่าเพราะว่าสมัยนี้เรามีวิทยาศาสตร์ที่บอกเราได้ว่าเรามีบุตรยากคนอาจจะมีบุตรยากตั้งแต่สมัยก่อนก็ได้แล้วแค่อาจจะไม่มีที่ให้เห็น
อ่า อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทีนี้ตกอยู่ใน category ของผู้มีบุตรยาก
เพราะว่าอะไรเอออยากทำเพราะร่างกายของเราหรือฮอร์โมนหรืออะไร
คืออย่างนี้พี่ชัยคือเริ่มแรกเลยเนี่ยตอนที่กำลังจะแต่งงานเพราะทีนี้กับปาล์มเนี่ยเป็นแฟนกันมานานมากอยากมีลูกแล้วไง
อืมอืม
พอตัดสินใจจะแต่งงานเนี่ยก็เลยแบบว่าโอเคปล่อยแป๊บเดียวหลังแต่งงานติดท้องหูดีใจมากเพราะว่ารู้สึกว่าเรามีหลายคนที่ลองตั้งหลายหลายเดือนหลายปีถึงจะติดเราแบบเฮ้ยลองไม่กี่ครั้งเองแล้วเราก็ท้องแล้วเราก็ไปฝากครรภ์เหมือนที่ทั่วไปทำก็ไปฝากแล้วก็แบบคุณหมอเขาก็ถามว่าประจำเดือนครั้งล่าสุดยังไงอะไรเงี้ยก็ให้
อืมอืม อ่า อ่า อืม
information เข้าไปตอนนั้นน่าจะครบ8 week มั้งคะถ้าจะไม่ผิดแต่หมอบอกว่า ทำไมมันเหมือนเพิ่งจะ6 week เองเมื่อแบบพออัลตราซาวด์มาเช็คดูเหมือน
น้องตัวเล็ก
น้องตัวเล็กเราคำนวณผิดหรือเปล่า
อ่า
จากว่าประจำเดือนมาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่แบบอาจจะเป็นไปได้หมอก็บอกโอเคแล้วก็บอกงั้นอีก2 week เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเช็คถ้าเกิดว่า 2 week ไม่มีการเจริญเติบโตอาจจะแปลว่าหลุด
อืม อืม
แปลว่าแท้ง
อืม
โอ้
อย่าเพิ่งร้องไห้นะ
ไม่ร้องค่ะไม่ร้องเพราะว่า มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นมีที่มาที่ไปแล้วเราโชคดีที่เรามี happy ending ของเราเรามีลูกของเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็แค่อยากมาแชร์
อ่าอ่าอ่า ก็จริงๆก็แปลว่าไม่ได้มีลูกยากสิเพราะมันมีแล้วตอนนั้นอะมันติดเอง
ก็ใช่ ก็ใช่
เออ
on the point พี่ชัยค่ะก็คืออ่ะพออันนั้นใช่ไหมคะแล้วก็2
เออ
week ที่ต้องรอเพื่อมาเช็ค week แรกเลือดไหล เลือดไหลเหมือนมีประจำเดือนเลยเราก็แบบโอ้แบบใจแป้วแล้วก็เราก็รู้แล้วแหละว่าไม่น่าจะรอดก็ขับไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปหาหมอ โอ้ไห้ร้องไห้คือหาหมอแล้วหมอบอกโอเคนะแท้งค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า
แท้งแล้วก็รอดูภายใน24ชั่วโมงว่าร่างกายเราจะขั
อ่าฮะ
บเขาออกมาไหม
ซึ่งมันไม่มีสาเหตุใช่ไหม มัน just เกิดขึ้น
ไม่มีสาเหตุค่ะ just เกิดขึ้นเพราะมันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้การที่ลูกหลุดภายใน 3เดือนแรก
อ่าอ่า ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่าเราไม่แข็งแรงหรือเราไป
อันนี้คือในกรณีที่แบบเราไม่ได้ตกบันไดหรือเราไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะหมายถึงว่าเราอยู่เฉยๆมันเกิดขึ้นได้มัน
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
common มากๆของการที่ภายใน3เดือนแรกที่เขาอาจจะมีสาเหตุของเขาเองที่เขาไม่อยู่ไม่คุณไม่ใช่คนที่แปลกแยกเป็นส่วนน้อยคุณคือคนปกติที่มันเกิดขึ้นได้
อืม อืมอืม อืมอืม
พอคืนนั้นนะคะปวดท้องมากปวดท้องแล้วก็ถูกขับส่งไปโรงพยาบาลแล้วก็เขาก็ออกมาเองโชคดีไม่ต้องขูดมดลูก
อืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะโอเคสัก2เดือนรอให้มดลูกกลับมานิ่งให้มีประจำเดือนแล้วก็ลองใหม่ได้2เดือนแล้วก็แบบอ่ะโอเคพอหมอให้
อืม
green light คุณเริ่มใหม่ได้แล้วนะก็ลองลองเรื่อยๆก็ไม่ติดก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเคยติดปีที่1ผ่านไปก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเคยติดปีครึ่งไม่ติดพอกำลังจะ2ปีใช่2ปีเพราะในหัวมันล็อกอยู่ในหัวกันตลอดเลยว่าเราเคยท้องแล้วจะมีปัญหาได้ยังไง
อ๋อ ซึ่งเราก็ลองอยู่บ่อย
เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆจนถึงขั้นพอเลยปีที่1พี่ชัยก็ไปนั่ง search ดูเพราะเขาบอกว่าอ่ะมันต้องรอให้ไข่ตกถูกไหมคะ window ของการที่ผู้หญิงไข่ตกพี่ชัยมันมีอยู่แค่48ชั่วโมง
ๆที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ovulate อะไร
ovulate ผู้หญิงเนี่ยมีเวลาแค่ไอ้
อ๋อ
window เล็กๆเนี่ยที่จะท้องได้
48 ชั่วโมงก็ต้องรีบ featuring กัน
ถูกต้องแต่จะรู้ได้ยังไงเพราะว่าบางคนประจำเดือนอาจจะมาตรง28วันเป๊ะ28วันเป๊ะก็จะนับได้ว่าไข่ตกเมื่อไหร่
อืม จัด schedule ไว้เลยว่าวันนี้เราจะ featuring กัน
แต่เทนนี่ไม่ใช่คนที่ประจำเดือนมาแบบเป๊ะเทนนี่จะเป็นประจำเดือนยาวสมมุติว่าผู้หญิงบางคนวันที่1ก็มาวันที่1ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอเราไม่ใช่เราก็จะอาจ 3บ้าง5บ้าง
อ่าฮะ อ่า คือเดาไม่ได้
เดาไม่ได้เขามีวิธีเขาก็จะมีที่ตรวจไข่ตกก็คือเหมือนตรวจท้องเขาก็ไปฉี่ใส่แล้วมันก็จะบอกถ้าขึ้น2ขีดแปลว่าไข่ตกแล้ว
อ่าฮะ อ่า
ก็ไปนั่ง search เขาก็บอกว่าโอเคการซื้อไอเนี้ยมาให้เริ่มตั้งแต่พอเมนมาปุ๊บสมมติเมนมาวันที่ 1วันที่11ให้เริ่ม10หรือ11นะให้เริ่มตรวจละ
อือฮึ อือฮึ
เผื่อว่าคุณไข่ตกเร็วหรือไข่ตกช้าก็ทำทุกวันมีเมนวันที่ 10 ใช่ประจำเดือนมานับหนึ่ง
หลังจากมีประจำเดือน อ่าฮะ
วันที่1ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวันที่10เนี่ยเริ่มตรวจ
อ่าฮะ
แล้วก็ตรวจไปทุกวัน
อ่าฮะ
แล้วถ้าเริ่มขึ้น2ขีดจางๆเมื่อไหร่แปลว่านางกำลังมาละไข่กำลังจะตกละให้เริ่ม
สองขีดมาแล้ว
มโนมาแล้ว2ขีดมาแล้วกลับบ้านด่วน
เธอ เราต้อง collaborate กันแล้ว <laughs> เราต้องมี
<laughs> ถูกต้องเราจะต้องวันนี้แล้ว
collaborate กันแล้วอะไรอย่างนี้
ซึ่งก็จะมีแค่วันนี้กับพรุ่งนี้พอขึ้น
แล้วอันนี้ก็คือเราก็ทำอย่างนี้
<laughs> ทำอย่างนี้เลยแล้วก็แบบอ่ะก็ไม่ติดจนแบบเข้าปีที่2แล้วเธอเราหาหมอกันเถอะเพราะว่าแบบมันไม่มาสักทีละจริงๆเนี่ยถ้ามันไม่ได้เคยท้องมาก่อนเราคงไปหาหมอนานแล้วก็ไปหาหมอ
ไปหาหมอ
ก็กลับไปที่โรงพยาบาลแล้วก็เช็คเขาก็จะตรวจภายใน
อือฮึ
แล้วเขาก็จะอัลตราซาวด์ผู้ชายเขาก็ต้องไปทำภารกิจเขาเพราะว่าต้องเช็คหมดเช็คน้ำเชื้อเช็คอะไรสรุปว่าผู้ชายแข็งแรงมากดีน้ำเชื้อดีแต่ว่าปัญหามันมาอยู่ที่นี่ไข่เล็ก
อือฮึ อืม อืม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  อ่าอ่า อ่า เอ
ไข่ไม่เจริญเติบโตตามที่มันควรจะต้องเจริญเติบโตของเทนนี่เนี่ยพอถึงวันที่ไข่มันจะต้องเตรียมตกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในไซส์คือขออภัยนะคะจำไซส์ไม่ได้มันเหมือนแบบ20มิลหรือ
อ อือฮึ
something อะประมาณเนี้ยค่ะว่าต้องขนาดเนี่ยแปลว่าพร้อมแต่ของเทนนี่พอถึงวันที่จะต้องตกเนี่ยมันอยู่ที่แบบ8มิล9มิล
อืมอืม
คือห่างไกลจากที่มันควรจะเป็นเขาบอกอ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเราเดือนนี้เราฉีดบำรุงกันบำรุงไข่ฉีดหน้าท้องกินยา แล้วเราก็จะ track ไข่เขาเรียกว่าการ track ไข่ค่ะเขาก็จะ ultrasound ตรวจภายในเช็ค สมมติว่าไข่อยู่ฝั่งนี้อ่ะวันนี้เดือนนี้มี 4 ใบ แต่สมมติใบเนี้ยมันดูใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเดี๋ยวเราจะตามใบนี้อีก 2 วันมาเช็คว่าเขาโตหรือเปล่า
อืม
แล้วอีก 2 วันมาเช็คก่อนที่จะตกว่าเขาเติบโตควรที่จะเป็นหรือเปล่า แล้วว่าสรุปว่าของเทนนี่พอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาไม่โต นั่นคือก็น่าจะเป็น issue แล้วล่ะว่าไข่ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรจะเป็น อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 หลังจากรู้ว่ามีบุตรยากแล้ว อันนี้คือพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวนะ เพราะว่าเทนนี่รู้ว่าผู้หญิงทุกคนคงต้องเจออะไรไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนร่างกายมันไม่เหมือนกัน แต่ในเคสของเทนนี่คือโอเค รู้ละเทนนี่ไข่เล็ก กระตุ้นไข่ ฉีดยา ฉีดยาหน้าท้อง กระตุ้นไข่กินยา แล้วก็ tracking พอหลังจากที่ประจำเดือนหมดปุ๊บก็จะเข้าไปหา แล้วก็จะตรวจแล้วก็จะคอยดูว่ามันตกเมื่อไหร่ แล้วก็ให้มีตามธรรมชาติ เพราะเรากระตุ้นมันเรียบร้อยแล้ว ก็ให้มีตามธรรมชาติ
อือฮึ
หมอเขาก็จะบอกวันว่าต้องมีเวลานี้ถึงเวลานี้ อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 แล้วก็โอเคทำ
ค่ะ อือฮึ
ไม่ติด
อืม
ซึ่งขั้นตอนต่อไปของการที่แบบถ้ามีบุตรยากหนึ่งเขาจะมี IUI แล้วก็ไป IVF สมมติถ้าเรามีลูกตามธรรมชาติคือสเปิร์มเนี่ยมันต้องเดินทาง
อือฮึ
ใช่ไหมคะสเปิร์มต้องเดินทางเข้าไปในช่องคลอดเข้าไปที่มดลูกแล้วหาไข่
อือฮึ อือฮึ
เจอกันเสร็จปุ๊บไข่ก็ต้องไปเกาะมดลูก นี่คือเส้นทางธรรมชาติ
อือฮึ อือฮึ
IUI คือการล่นมันนิดนึง คือการที่ผู้ชายเนี่ยไปทำภารกิจแล้วหมอจะฉีดเชื้อเนี่ยเข้าไปอยู่ในมดลูกเลยคือไม่ต้องเดินไม่ต้องว่ายผ่านช่องคลอด
อือฮึ
คือล่นการเดินทาง
แต่ก็ต้องดูระยะเวลาไข่ตกด้วย
ใช่ทุกอย่างต้องดูไข่ตกหมด อันนี้คืออยู่ที่มือหมอหมด
อ่าฮะ
อันนี้คือการล่นระยะทางอันที่หนึ่งแต่ถ้า
อืม
IVF อันสุดท้ายเนี่ยค่ะก็คือการไม่มีระยะทางเลย คือเขาเอาไข่เราออกไป เอาสเปิร์มออกไป แล้วไปทำข้างนอกเลย แล้วเอาฉีดกลับเข้าไปให้ใกล้ผนังมดลูกที่สุด
อืม
ที่เหลือคือต้องติดเองละ อันนี้ทำอะไรไม่ได้ละ
อ่าโอเค
อันนี้คือ IVF อันนี้คือล่นทุกอย่างไม่มีการเดินทาง ไม่ต้องมีภาวะเสี่ยงของการเจอกันไหมไม่เจอกันมีหน้าที่ติดอย่างเดียวละ ก็คือพออันแรกก็คือทำเสร็จปุ๊บคือให้มีตามธรรมชาติแต่กระตุ้นไข่ อันนั้นคืออันที่หนึ่งไม่ได้ ก็มาขยับมาคือ IUI
ล่นระยะ
ล่นระยะแรกคือการฉีดเชื้อเข้าไป พอทำครั้ง IUI ครั้งที่หนึ่งไม่ติด
อืม
นั่งคุยกัน อันนี้คือทำที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลเลย
อ่าฮะ
แล้วมานั่งคุยกันว่าแบบเราควรที่จะไป specialist ที่เขามีบุตรยากโดยเฉพาะโชคดีที่ปาล์มเนี่ยรู้จักพี่กิฟวัฒนะเขาก็แนะนำคลินิกมาอันหนึ่งอยู่แถวประชาชื่นที่นารีคลินิก
คือเป็นคลินิกไม่ใช่โรงพยาบาล
ไม่ใช่เป็นคลินิกค่ะ โอเค เดี๋ยวลองไปดูก็เลยโทรไปถาม แล้วก็จะเอาหมอเดียวกับพี่กิฟ
อือฮึ
ชื่อหมอสมศิลป์คุณหมอสมศิลป์แล้วก็แบบโอเคโทรไปเช็ค ก็บอกอ๋อ walk in ได้เลยค่ะ อะไรเงี้ยไม่ต้องไป appointment เพราะเรายังไม่ได้เป็นคนไข้เขาก็ให้เข้ามา
อือฮึ
เขาก็บอกคลินิกเปิด5โมง4โมงครึ่งละ เดี๋ยวเราออกจากบ้านกันเพราะขับไปนิดเดียวถึง พอไปถึง5โมงรองเท้าหน้าคลินิกแบบล้นมาฟุตบาทเลยพี่ชัย แล้วเราก็โผล่เข้าไปคนแบบแน่นทีนี้กับปามจับมือกันแล้วถอยออกมาแล้วแบบ อ้าวเปิด5โมงไม่ใช่เหรอ
อ่า
ทำไมคนมันแน่นอย่างนั้น แล้วก็แบบงงเพราะไม่เคยไม่มี information อะไรเลย
อ่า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 
ตั้งหลัก <laughs> ตั้งหลัก แล้วก็มองเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคือคลินิกนี้สำหรับผู้มีบุตรยากเท่านั้นเลยไม่ได้ว่าไปตรวจโรคทั่วไป
ยาก ใช่ อ๋อไม่ใช่ มีบุตรยากเลย
คือทุกคนมานี่คือเพื่อต้องการจะมีลูกเท่านั้น
ถูกต้อง
Oh my god
เพื่อการมีลูกก็เข้าไปแล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์เขาบอกว่าอ๋อจะมาหาคุณหมอค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็บัตรคิวแล้วก็เลยถามว่าทำไมคนเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าอ๋อคุณหมอเข้า5โมงแต่คนมารอรับบัตรคิวตั้งแต่เที่ยงนี่ไง
อ่า ตายแล้วแล้วเดี๋ยวก่อนนะแล้วได้บัตรคิวที่เท่าไหร่เขา
นี่ ไม่แต่ว่า
มากันตั้งแต่เที่ยงน่ะ
ได้บัตรคิวเพราะว่าเป็นคนไข้ใหม่มันไม่จะต้องยังไม่ได้ต้องไปถึง process ที่จะต้องเริ่มหาหมอ อันนี้คือเข้าไป consult ก่อนทีนี้ไปถึงปุ๊บพอได้เขาไปคุยกับหมอ ก็เล่าให้หมอฟังแต่
ได้เข้าไปตอนกี่โมง
วันนั้นน่าจะ3 ทุ่ม
ไปถึง 5 โมงได้เข้า3
สาม
ทุ่ม
แต่นั่นแหละค่ะก็คือไปถึงปุ๊บก็เข้าไปคุยกับหมอเล่าให้หมอฟังว่าโอเคอยากมีลูกแต่เรารู้ปัญหามาแล้ว
ค่ะ
เรารู้ปัญหาจากโรงพยาบาลแล้วว่าเราไข่เล็กหมอบอกโอเคง่ายมากเดี๋ยว ง่ายมากจริง ๆ พี่ซี่เขาก็บอก process จะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเราเข้ามาอีก 2 วันเรามาเจอกันเดี๋ยวเราจะกินยาเดี๋ยวเราจะฉีดยาเดี๋ยวเราอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็จะเริ่มกัน พอครั้งต่อไปเสร็จปุ๊บโอเค หมอเขาก็ไปตรวจภายใน ตรวจภายในเสร็จแล้วปุ๊บหมอเขาก็จะดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็จะจ่ายยา
อืม
แล้วก็จะดูตามอาการดูว่าใครเล็กใครใหญ่ คือเขาเก่งมากๆไม่ใช่ คือเขาใช้เวลาแป๊บเดียวเนี่ยของแต่ละคน แล้วเขาก็แบบสามารถอ๋อคนนี้ต้องทำแบบนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยปุ๊บปุ๊บ
คือแต่ละคนไม่ได้ทำเหมือนกันของหมออะไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ละคนก็เพราะแต่ละคนก็ปัจจัยไม่เหมือนกัน
condition ไม่เหมือนกัน
บางคนซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ที่ผู้หญิงก็ได้ บางคนเชื้อผู้ชายไม่แข็งแรง ก็มีคือปัจจัยมันเยอะมากๆแล้วก็ต้องทำ
อ๋อ อ๋อ อืม
IUI ก็ไม่ติด
ซึ่งเราเคยทำเราบอกแล้ว
ทำอันนั้นแล้ว เราเคยทำใช่
เราเคยบอกหมอแล้วแล้วก็เราบอกหมอไหม
บอกค่ะ
ว่าเราเคยทำแล้ว
บอกก็ต้องแจ้งให้เขาว่าเราก็บอกตั้งแต่แรกว่าท้อง
แล้วหมอก็ยังให้ทำ
ต้องทำ IUI คืออย่างนี้พี่ชัยค่ะทีนี้ไม่รู้ specifically เลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าสามีภรรยาเพิ่งแต่งงานกันอยากมีลูกเลยไปทำอันนี้เลยดีกว่า
อ่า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  อ่า
แบบร่นทุกระยะทางเพื่อให้ guarantee การมีลูกให้ได้เร็วที่สุดเขาไม่ให้ทำคุณจะต้องมี process บางอย่างที่ต้องผ่านก่อนอย่างเช่น พยายามมาแล้ว 1 ปี 2 ปีเราไม่ติดเลย
อ๋อ
หรือเคยหลุดเคยแท้ง แล้วก็ต้องผ่าน
อ๋อ
process ของ IUI แล้วก็ถึงจะมาทำอันนี้ได้ ไม่ใช่อยู่ดีๆ แบบอ่ะจับมือกันเราอยากมีลูกให้เร็วที่สุด
ไปทำ
ไม่ได้
อันสุดท้ายเลยไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้คุณจะต้อง by law
อันนี้คือกฎหมายเหรอ
กฎหมายค่ะ คุณจะอยู่ดีๆ แบบสามีภรรยาเข้าใหม่ประมาณ
ไปเขาเรียกว่าผสมเทียมถูกไหม
ผสมเทียม
อ๋อไม่ได้อ๋ออันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย
นี่ก็เพิ่งรู้ตอนที่ทำแล้วก็ต้องมี
อ๋อ
ทะเบียนสมรส
โอเค
แล้วก็ต้องผ่าน process ก่อนที่จะมาทำ IVF ได้ก็คือผสมเทียม IVF เขาจะมีIVF กับ ICSI ซึ่งกรรมวิธีจะคล้ายๆกันแหละ
อ่าฮะ
มันจะเรื่อง technical มากกว่า
โอเค
แต่นั่นแหละ ทีนี้ก็ผ่านไป IUI อีกครั้งหนึ่งก็ไม่ติด ก็มาทำ ICSI ก็เริ่มใหม่ ก็ทุกอย่างทุกอย่างเริ่มใหม่คือกินยาทุกใหม่ฉีดหน้าท้องใหม่
อ่า โอเค
อะไรใหม่ ช่วงนั้นกินยาแบบ 16-18 เม็ดต่อวัน
อ่า
มันเยอะ
อ่าฮะ
เยอะมาก
อ่าฮะ
จนแบบตัวเป็นกลิ่นยาใช่ไหมแล้วพอกินเป็นเดือนเดือนอะ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ อ่าอ่าอ่า
บำรุงบำรุงเสร็จปุ๊บไปหาหมอที่นารีแล้วก็จะเช็คอ่ะโอเคก็จะนัดวันมานะว่าโอเคสมบูรณ์ละเดี๋ยวเราจะไปดูดไข่ออกมาฝ่ายผู้ชายค่อนข้างง่ายคือมันแค่ไปทำภารกิจใส่ถ้วยแล้วก็เสร็จแต่ของผู้หญิงเนี่ยการที่จะดูดไข่ออกมาก็คือจะต้องไปอีกที่หนึ่งต้องไปที่มัน specialize ในการเพราะมันต้องใช้เครื่องมือคือก็ต้องขึ้นขาหยั่งแล้วเขาก็จะดูดแล้วก็ไปดูดไข่ก็จะมีผู้ร่วมชะตากรรม
อืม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 
เพื่อไปนั่งรอเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ได้คุยกันพี่ชัยใช่ไหมคะว่าบางคนเนี่ยกระตุ้นเนี่ยแล้วแต่รอบว่าอาจจะมีแค่ใบ3ใบ5ใบ10ใบ คนที่ไปแล้วก็ดูดไข่มีไข่3ใบแล้วออกมาเช็คอะใช้ไม่ได้สักใบยังมีเลยพี่ชัยแปลว่ารอบนั้นคือตกไปเลยนะเพราะไข่ไม่มีคุณภาพแล้วขั้นตอนดูดไข่คือแพงที่สุดการดูดไข่มา
อันซึ่งไม่รวมอยู่ในนารีคลินิก
ไม่ใช่ทุกอย่างก็
แยกแยก
แยกไปหมดแยกบินหมด
แยกบินโอเคแปลว่าการดูดไข่ครั้งนั้นคือเสียเงินฟรีถ้าใช้ไม่ได้
ใช่ มันก็ไม่ได้เสียเงินฟรีถ้าคุณได้อะแต่ว่าบังเอิญว่ามันเนี่ยมันใช่ไหม
มาถ้ามันไม่ได้ก็
ใช่ปะล่ะใช่เราก็ต้องเริ่มใหม่
เสียเงินไปเลย โอเค ก็ต้องเริ่มใหม่
ของการกินยาใหม่ move
สภาพจิตใจเป็นยังไงเนี่ยทีเนี้ยคนที่แบบ
เนี่ยแต่แล้วอย่างนี้บอกค่ะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวผู้ร่วมชะตากรรมเต็มไปหมดทีนี้มีเพื่อนคนหนึ่งที่เจอปัญหามีบุตรยากเหมือนกัน ของเขาเนี่ยมีบุตรยากเพราะว่าไข่ตกไม่ได้ท่อรังไข่ตันทำให้ไข่ไม่สามารถตกมาได้วิธีการเอาไข่ออกคือเขาต้องผ่าตัดผ่าปุ๊บแล้วก็ดูดไข่ออกมา
อื ม
แล้วถ้าไม่ติดแล้วยังอยากมีลูกก็ต้องทำใหม่ก็คือผ่าใหม่ดูดใหม่แต่ละคนไม่มีใครซ้ำกันเลยในภาวะของการมีบุตรยากอันน่ะได้ 3ใบ
อืมอืมอืมค่ะค่ะ อ๋อแล้วเราโดนปัดตกรอบเหมือนกันเหรอ
ของเท นนี่ไม่ค่ะพอเทนนี่ได้ไปตอนแรกเนี่ย18ใบ มีไข่ทั้งหมด18ฟองอยู่ในนั้นพอเบ็ดเสร็จเมื่อเช็คแล้วเนี่ยมี13ที่สมบูรณ์
อ๋อ อืมก็เยอะนะ
ถือว่าโชคดีค่ะถือว่าโชคดีแต่เกรดของไข่ก็จะมีไม่เท่ากันนะคะหมายถึงว่าแบบ
อ่าฮะ อืม
บางตัวก็จะแข็งแรงกว่าบางตัวแต่ก็ยังอยู่ใน realm ของการที่ใช้ได้พอดูดไข่เสร็จปุ๊บเขาก็ต้องรอให้มดลูกพร้อมผนังมดลูกพร้อมทุกอย่าง inside เนี่ยดูดีหมดปุ๊บเขาก็จะนัดวันของการที่จะฉีดกลับเข้าไป
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม อันนี้คือขั้นตอนที่เขาบอกว่าผู้หญิงต้องนอนยกขาอยู่เฉยๆป่ะ
ใช่ อารมณ์อย่างนั้นแต่ก็ไม่ถึงขนาดแล้วแต่แต่ละคนต้องนอนเฉยๆให้มากที่สุด 2 วีค
ต้องนอนอยู่เฉยๆ นานแค่ไหนคะ แล้วยกขา
ไม่ต้องยกค่ะไม่ได้ยกค่ะไม่ได้ยกค่ะ
<laughs> แต่นอนเฉยๆอุ้ยเราไม่เบื่อตายเหรอ2 วี
โอ้ตีกัน
ตีกันเหรอ
เพราะว่าอยากเดินแล้วเขาก็อยากให้อยู่เฉยๆเพราะทุกอย่างเขาทำให้เรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าไข่กับสเปิร์มเจอกันแล้วเขามีการปฏิสนธิกันเรียบร้อยแล้วคือแค่รอให้มันมาเกาะมดลูกของเรา
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็แนะนำว่าไม่ขึ้นลงบันไดเพราะว่าเดี๋ยวเสี่ยงตกเสี่ยงลื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันคือเรื่องของการที่แบบว่าให้
อ่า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 อืมอืม
body อยู่นิ่งที่สุดเพื่อที่จะได้ให้ไม่มีอะไรกระเทือนของการ
อยู่นิ่งที่สุดแต่ก็แปลว่าลุกได้บ้าง
ลุกค่ะก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำกินข้าวเลย
อ๋อเออก็เลยจะถามว่าเข้าห้องน้ำยังไงอ๋อ
อ๋อไม่ค่ะแต่ว่าน้อยที่สุดที่จะทำได้
เคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดโอเคเข้าใจละอ่ะ
แต่น้อยที่สุดที่จะทำได้แต่ว่าก็แบบบางทีเนี่ยสมมติเนี่ยนั่งอยู่โซฟาในห้องแล้วรีโมทอยู่นู่นเราก็อยากจะลุกไปหยิบรีโมทไม่ต้องลุก หยิบให้แต่เราเป็นคน active อะพี่ชัย
อ่าอ่าเข้าใจ
แล้วแรกๆเนี่ยมันเป็นการปรับที่ค่อนข้างยากที่บ้านก็แวะเวียนขึ้นมาทักทายกัน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็แบบทางเดินระหว่างห้องนอนแต่ละคนก็เคยมาจัดปาร์ตี้กัน <laughs> ว่าอีนี่จะได้ไม่ต้องลงไปข้างล่างก็แบบว่า
อืม อืมอืมอ่าอ่าอ่า อ่าโอเค
มาอยู่เป็นเพื่อน เพราะว่ามันไม่ได้
อ่าฮะ
lonely แต่มันแบบมันอู้อ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วเราอยากทำโชคดีในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไข่เล็กแต่มดลูกสวยมาก
อ่าอ่า
มดลูกทรงดีผนังมดลูกหนา
อืม อื
เพราะว่าบางคนก็จะมีเรื่องมดลูกอยู่ทรงไม่ดี
ม
หรือผนังไม่หนา
ค่ะ
จน กำลัง จะครบ2 week ที่จะไปหาหมอ เริ่มมีเลือดออก ตื่นมาแล้วเราเข้าห้องน้ำแล้วก็มีเลือด ก็ตกใจ เพราะมันคล้ายๆกับที่เคยเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอืม
ก็เลยรีบโทรไปหาพี่พยาบาลที่เป็นพี่ผู้ช่วยของคุณหมอ เขาบอกว่าเราเปลี่ยนผ้าอนามัยไปกี่ครั้งแล้ว
อืม
อ๋อยังไม่เคยยังไม่ได้เปลี่ยนเลยคือมันไม่ได้เยอะอย่างนั้นมันแค่แบบมี
อืม
stain มันออกมา
อ่า
เขาบอกโอเค ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปที่แผนกเนี่ยเราก็บอกให้ไปตรวจค่า HCG ถ้ามันมีขึ้นมากกว่า 5 แปลว่าคุณท้อง แล้วก็ไปตรวจที่ไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน แล้วก็ค่าก็ขึ้นว่าท้องขึ้นเป็นพัน
อ่า
ว่าท้อง
อ่าฮะ
แล้วเราก็งงแล้วก็ถามพี่พยาบาลที่โรงพยาบาลนี่คือท้องเหรอคะ <laughs> อะไรกันเราแบบท้องค่ะ
อ่า
เราก็รีบโทรไปหาพี่พยาบาลของคุณหมอเขาบอกว่าค่ามันเท่านี้ก็แบบโอเคงั้นเดี๋ยวบ่ายๆแล้วก็เข้ามาหาแล้วกัน ก็เข้าไปหาหมอสมศิลป์แล้วก็แบบโอเคเลือดออกนี่ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเราจะฉีดยากันแท้ง
อืม
มีฉีดยากันแท้งเดี๋ยวเข้ามาทุกอย่างนี้วันแล้วเราจะกินยาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ถ้าเกิดมีเลือดออกอีกก็ค่อยว่ากันชิลหมายถึงว่าการไปแล้วเราก็พอเห็นหมอชิลเราก็จะ
อ่า
ชิลไปด้วยแล้วก็เขาทำเหมือนว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาก็โอเค อันนี้ก็พอผ่านโอเคเรารู้ว่าท้องแล้ว
อืม
นี่คือเรารู้ว่าเราตั้งครรภ์แล้วนะพอเข้าเดือนที่หนึ่งก็มีเลือดออกประปราย
อืมอืมอืม
แต่ไม่เยอะคือเหมือนแบบนิดๆหน่อยๆ
อืม
ก็ฉีดยาเข้ามาฉีดยาทุก 2 วันอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่คุณหมอเขาวินิจฉัย แล้วก็กินยา
ค่ะ
แต่พอเข้าใกล้เรื่อยๆ พอเข้าใกล้ 10 week 11 week 12 week ก็คือพอครบ 12 week หมอก็จะแบบหมดหน้าที่หมอแล้วไปฝากครรภ์เลย
อืม
เพราะว่า หน้าที่หมอเนี่ยคือเสร็จแล้ว
12 วีค
12 week หมอเขาก็จะตามจนถึง
12 วีคก็ 3 เดือนอ่าฮะ
3 เดือนเนี่ยค่ะคือไอ้ window ของการเสี่ยงที่สุดของการที่จะแท้งหรือหลุดก็จะอยู่ใน
โอเค อ่าฮะ
3 เดือนแรกก็ได้อะไรเงี้ย
ก็คือสรุปของไทนี่คือ IVF ครั้งแรกครั้งเดียวก็ happy ending เลย
ครั้งแรกครั้งแรกใช่ค่ะโชคดีใช่โชคดี
โอ้โชคดีมาก congratulations นี่ฟังไปด้วยลุ้นลุ้นมากอันนี้ถือว่าเป็นเคสที่โชคดีครั้งแรกครั้งเดียว
ใช่ <laughs> โชคดีค่ะท่านี้พูด ในการทำ IVF นะคะ ใช่
ซึ่งก็จะมีส่วนใหญ่ไม่ใช่ครั้งเดียว
ใช่ค่ะ หลายคนก็หลายครั้ง บางคน 5 ปี บางคน 10 ปี ก็มีค่ะ
อืมเขาไม่ถอดใจเลยเนาะ10
ถ้าอยากมีแล้ว
ปีมันต้องเจอกับซ้ำๆนี่สภาพจิตใจมัน
ท่านี้ยังคุยกับปาล์มเลยค่ะพี่ชัยว่าแบบนี่คือคุยหลังจากมีแล้วนะคะ ว่าแบบไม่รู้ว่าตัวเองถ้าเราเจอเคสแบบนั้นเราจะทำไปได้กี่เดือนหรือกี่ปี เพราะว่า บางคนติดแล้วหลุดหรือไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแบบ
มันเหมือนผิดหวังซ้ำๆซ้ำๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วมันไม่ได้
เนาะ
affect เราคนเดียวปาล์มก็ affect เพราะว่าเนี่ยค่ะว่าแบบว่ามันเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวก็เสียใจเดี๋ยวร้องไห้มันแบบมันเราไม่รู้
เออ คือมันไม่ใช่เรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรแรงกายแรงใจที่เราต้องทำลงไปอะเนาะ
ใช่ค่ะ แรง
แรงใจเนี่ยสำคัญสุด
ใจเหนื่อยแรงกายก็เหนื่อยมากค่ะพี่ชัยเพราะการที่เราจะต้องอ๋อเราต้องกินยาเวลานี้เราต้องฉีดอย่างนี้เราต้องผสมทำแบบนี้เพื่อฉีดหน้าท้องแบบนี้
เออ เออ
<laughs> อยู่ทุกๆวัน2 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
คือมันคือการอุทิศ
ใช่ค่ะ
ทุ่มเท
เทนนี่เพิ่งจะมี conversation เนี้ยกับปาเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองว่าการที่ถ้าเราผ่าน process ไปหลายเดือนหรือหลายปีแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเทนนี่บอกเทนนี่ไม่ไหวแล้วแบบมันเหนื่อยกับการที่ต้องกินยาแบบนี้
อืมอืม
จะต้องไปเจอหมอแบบนี้ตลอดต้องฉีดยาอย่างนี้ตลอดแล้วก็ความอันนี้คือเรื่องของร่างกายแต่ถ้าเรื่องของจิตใจที่จะต้องผ่านของแบบ
อืม อีกละ
อีกแล้วทำไมมันไม่มาสักทีแล้วก็เลยลองคุยว่าถ้าอย่างนั้นนะเราจะทำยังไงแล้วแบบเป็น
เออ
serious conversation ว่าปางเขาบอกคงต้องมาคุยกันว่าชีวิตคู่เราจะไปยังไงต่อ
เออ
เพราะว่าเขาอยากมีแต่เราไม่อยากมีแล้วอ่ะ
มันทำให้ชีวิตคู่พังเหมือนกันเนาะ
อาจจะเลิกละทีนี้เชื่อว่าน่าจะมีเพราะว่าความต้องการมันเริ่มต่างกันแล้ว
แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะบอกว่าเป็นเคสที่ เราเป็นทำงานเป็นทีมไงคือทีมเราดีคือคุณสามีเขาก็ไปในทิศทางเดียวกันเทปเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่แล้วแบบกำลังเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันหรือเคยผ่านเรื่องแบบนี้เหมือนกันเนี่ยก็เขียนมาเล่าให้ฟังได้นะหรือว่ามาให้กำลังใจ
อ่าค่ะ ใช่ หรือกำลังอยู่ในขั้นตอนต่างๆ
คนที่กำลังอยู่ในขั้นตอนต่างๆหรือมาแชร์ทิปส์ดีๆประสบการณ์อะไรต่างๆเพื่อ support เนาะทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะคนที่ต้องการมีลูก
ถูกทั้งจริงว่าแบบ ใช่เพราะว่าปัญหามันผู้หญิงมีปัญหาผู้ชายมีปัญหาหรือบางกรณีทั้งคู่ก็มีปัญหา
นะ เนาะ
มัน so unique ในแต่ละเคสมากค่ะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเทนี่โชคดีที่ได้คำแนะนำดีๆได้คุณหมอดีสำหรับตัวเองนะคะอย่างที่บอกค่ะว่า
และได้สามีที่ดีด้วย
เจอนี่ เลือกดีค่ะ
<laughs> ฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะฮะถ้าไม่ไหวยังไงเล่าให้เราฟังนะฮะเชื่อชัย
<laughs> จริง อยากมาหามามี
ใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยนะลูก
<laughs>
<laughs> หนูเกิดมาแล้วหนูเอาให้เต็มที่เลยนะลูก